Hello. You came later than I expected. I've been waiting.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม F P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Solo Leveling ก็มีตัวละครใหม่มานะแล้วก็กิจกรรมใหม่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่ อ่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะ อ่า เล่นเยอะก็ได้เยอะ เล่นน้อยก็ได้น้อย ตรงนี้รับรูบี้กันได้นะ รับเพชรกันได้สำหรับใครที่ได้ตัวละครและปั้นได้ดีๆนะ นี่มันของผมมีน้องเนี่ย อ่า ก็สามารถรับเพชรกันได้สบายๆเลย ถึงผมถึงในหกสิบก็ถึงขั้นสุดก็ได้แปดสิบนะ นี่ผมยังไม่ถึงขั้นแปดสิบหรอกนะ ก็ได้แค่หกสิบ ก็เล่นเรื่อยๆฮะ ไม่มีมาก ไม่มีอะไรมากก็มีตัวละครใหม่ครับ อ่า ตัวละครใหม่เดี๋ยวเราเรียกดูก่อน เกมมันหนัก ก็แม่มดแห่งน้ำแข็งนะ แม่แม่มดน้ำแข็งก็มาเจอน้องนี่เหมือนเดิมอย่างเช่นเคยนะ <laughs> กำลังหาสมาชิกใหม่เพิ่มเออใช่ อ่า อันนี้ผมมีอยู่หมื่นหนึ่งนะ ก็ผมสุ่มไปได้ยี่สิบครั้งสำหรับของ อ่า ดาบธาตุแสงเมื่อตัวละครที่แล้วนะ ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้น่าเป็นลูกครึ่งนะ อ่า อะไรนะ อลิเซีย อลิเซียเบลดนะ อ่า สายน้ำแม่มดนะ จอมเวท นี่สวยขาวสาวหมวย อือหือ อุ้ยเยอะจังเลย อุ้ยโหได้ด้วย อือหือ อย่างนี้ต้องจัดครับ <laughs> อย่างนี้ต้องจัด เป็นคาถาสัพพิเศษของอาวุธ พยายามสุ่มน้องก็ได้แล้วก็พยายามหาของมาให้ได้ด้วยนะ อาวุธใหม่เหรอ อะไรนะ อันนี้ของ ของเฮียแกอะไร ไม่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 ใช่ไม่ไม่ใช่เพิ่มตัวละครใหม่จะเอาเพิ่มอาวุธใหม่ อ๋อ นี่ของใหม่เป็นน้ำเหรอ เป็นอะไรนะ เป็นปืนเหรอ อะไรสักอย่าง อ่า แสงผมไม่เอาแล้วกัน ผมเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่า รู้มันจะทำอะไรแหละ แต่ก็ลองเอาดู อืม มา นี่เพิ่มเป็นตัวไอ้พี่เสือนะ พี่เสือร่างแปลงของ แบแบ็ค ฮูแบ็คยุงโฮนะ อ่า ผมก็มีอยู่สิบ ก็สุ่มมันเล่นครับ มา อันไหนก็ อะไรละ สุ่มมันเล่น เดี๋ยวไปสุ่มตู้นู้นแบบหนักๆเลย อ่า <laughs> ชอบน้องก็อ่ะฮะ น้องแดง ไม่มีอะไรหรอก เอส อาร์ ธรรมดา ถ้ามันเต่งตกใจไปนานแล้ว อืม มาสองชิ้นนี่ขอดูหน่อย
I knew I'd find you here.
อ๋อ นี่ มีแล้ว ถ้าสนามการจอมเวท เอาสิ สายลมจอมเวท น้องไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ น้องสวยอยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เล่นได้อยู่ อ๋อ ค้อนหิน สายลม นะ พอแล้ว สคริปต์แค่นี้ อ่าฮะ ตกลง อ่า นี่เรามาสุ่มยี่สิบวันเดี๋ยว โอ้ย พอได้เก็บครับ ถ้าผมยังไม่ได้รอบนี้นะ อันนี้ผมจะเพิ่มมาเป็นเต็มแม็กเลย แบบเท่าไหร่ดี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ มันจะหมดแล้วน่ะ หนึ่งพันอยู่อีกหนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่ ครบหมื่นไป คำนวณไว้แล้วครับ อ่า ได้มาสี่สิบใบ อืม พอจะเล่นครับ พอจะเล่น สี่สิบใบ อันนี้น้องแตกนะ ไม่แตกยี่สิบวันพี่หาตาเหงือกเลย มา สุ่มก่อนได้เปรียบ <laughs> น้อง น้อง น้องให้พี่เหอะ พี่สุ่มมาตั้งยี่สิบแล้วครั้งก่อนอะ อืม ธรรมดา ธรรมดา เออ ธรรมดาแน่ไม่มีสีตรงสีแดงเลย ถ้าสุ่มสิบครั้งมันจะแตก เอส อาร์ มาให้นะ เห็นไหม มีสกิปไปแล้ว ไม่มีอะไรบันเทิง อืม ไลโฟ โซ่สายลม อ่า ครั้งที่สอง อ่าฮะ ธรรมดา สุ่มสองออกสองนะ ลูกไฟ ดวงตาแห่งมังกร ผมเรียกได้ ดวงตามังกร อ่า โอเค เหลืออีก ผมไปหาเพชรอีกสักนิดดีกว่า ยังไงต้องได้อยู่แล้วแหละ เพชรน่ะ อ่า นี่เหลืออีกสองครั้ง น้องออกมา จิ้มไปนะ ไอ้ข้อมืออะ กำไลน้ำแข็งเหรอ น้องไม่ตกใจ น้องไม่กลัว แล้วออกธรรมดาอยู่ แดง อืม สุดเลย สกิปครับ ไกลเกิน ขี้เกียจเสียเวลา อ้าว นี่โอ๊ตนี่เก่ง อ่า ถ้าแสงจอมเวท ตีใกล้ไปแต่ว่า เอ่อ มาครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด บัลละสองร้อยห้าสิบใช่ไหม เออ สิบก็สองพัน อืม ไม่มีอะไร ให้ เอส อาร์ มือทับแสง อ่า โอ้โหครั้งคัดเลือก ไม่เป็นไรครับ ขาดอีกประมาณสาม สองครั้ง สาม สอง เออ สองครั้ง สองครั้ง หก เจ็ด แปด อืม เดี๋ยวผมก็ไปหาเพชรเพิ่มยี่สิบวัน สบายๆครับ ส่วนตัวละครที่แล้ว เนี่ยแม่นางนี่ชื่ออะไร นี่พามาตัวละครผมหน่อย อ่า ผมพามาเป็นทีมลีกเลยอะ ทีมเก่งอะ เนี่ย อ่า ชาแห่งหิน ผมอัพตรงนี้หกสิบแล้ว เก่งนะน้องเขาอะ ผมไม่ได้มีตังค์ซื้อชุดกับเขาไง <laughs> ก็เลยโอนไปหน่อย อืม นี่ขออัพนี่ดีไหม ถ้าแสงขาดอยู่ตัวหนึ่ง มาอัพธาตุน้ำดีวะ ช่างใจจริงๆ มา อ่า ครบไป
Could this make me even stronger?
มันจะเก่งๆขึ้นใช่ไหม มาสามดาว
Could this make me even stronger?
สู้ได้อยู่
I feel like I'm forgetting.
อ่า
Eh, whatever.
นี่ก็สวยนะนั่งธนูไม่สาวธนูแต่ก็อัพหนึ่งหกสิบก็ไปเก็บเพชรอ่ะครับก็ <laughs> วิ่งไปไหนอืมยืดกำขี้เกียจอ่ะครับก็ประมาณนี้ครับก็คลิปสั้นๆครับไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมเดี๋ยวถ้าหากว่าผมการันตีได้ก็จะมายังไงอ่ะจะมาว่าเล่นให้ดูนะแต่ทุกครั้งยังบอกว่าเล่นให้ดูก็ไม่ค่อยจะเล่นนะเดี๋ยวผมดูชุดน้องก่อนคุ้มค่าในการเสียแน่นอนอ่ะชุดเขาอ่ะเอามีสองชุดเลยเหรอสวยหนึ่งครั้งต่อบัญชีเจ็ดร้อยกว่าบาทไม่จะเอาดูได้ไหมดูไม่ได้อืมสวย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  skill มีตังค์เมื่อไหร่พี่จะซื้อให้หมดเปิดผมไปด้วยเจ้าปีผมอยากมามาเล่นให้ดูหน่อยเพราะมีกิจกรรมที่ผมค้างอยู่ไงอืมเอาเป็นไหนดีกิจกรรมอ่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่สู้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 อืมอ๋อเนี่ยคอนเทนต์อ่าอ่ะอันนี้ผมเล่นทัดแสงดีกว่านี่ทัดไฟขึ้นเอาผิดเนี่ยทัดแสงผมเล่นมาถึงด่านชั้นที่ห้าชั้นที่สี่กว่าเพราะว่าค่าโจมตีผมคงไม่ถึงบวกสองไปด้วยได้ผ่านง่ายๆหน่อยอ่าเก้าหมื่นต่อแปดพันเก้าหมื่นต่อแปดหมื่นเออเก้าหมื่นต่อแปดหมื่นมาผมตั้ง auto ไว้หรือเปล่าอ๋อใช่ auto อือหือแมงมุมกระชุ่มหลังคา <laughs> คุณตามัด กระมงคล
I can handle this.
อันนี้ทันกันหรือเปล่าเล่นหรือไม่โดนกินกินหน่อยมาช่วยหน่อยช่วย
The heavens
นี่ยากนะแค่บอกว่าง่ายอ่ะอืมเนี่ยแน่โดน
Ready?
อันเนี้ยตีแรงเออตีแรงผิดปกติ
Blinding, right?
เอส อาร์ นี่ตีแรงมาก
I should probably dodge, huh?
อืมเกรดขึ้นเร็วมั้งอืม
Throwing a light orb.
เปลี่ยนก่อนครับเก็บไปครบสามตัวแล้วก็อัดรุมๆไปเลยไม่โดนอีกแล้วเพลงมุมเลย
A light breaking
<laughs> คิวผิดหมดเลยเชี่ยมาส่งลูกตัวกระจงลูกกระจอกมาออกมา
Something's
มา
nasty. Get ready.
จิ้มไม่หมดหลบได้ระเบิดไม่กลัวหลบเป็นเงาด้วยอืมมาลูกหมดแล้วเด็กพ่อมันแต่แม่พันธุ์ อืม ไม่โดนหลบได้ โดนไหม <laughs> ช้างตรงนั้นแหละ อืม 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 รีบจิ้มหน่อย ช้างช้างบอลก็ชีวิต เดี๋ยวนะผมไม่ใช้ กะไปครั้งเดียว อืม จะปิดจบด้วยงานเนี่ยไม่ทันไม่ได้ไหม ตายไปก่อน จะหนีไปไหนกันอะ มาส่งลูกน้องมา ส่งลูกมา
Let's stay calm. I'll make you feel better.
อืมไม่โดน เอายิงไป อ่า มา อืม
Leave it to me.
อืมสุดๆสวยพอดี เวลาใช้ได้อยู่
Mission
น่า
complete.
สินค้าปลดล็อก มันจะปลดล็อกของมัน สามตามไปก่อนได้ของกากจัด เล่นยากนะสายไอ้ยิ่งสูงยิ่งยาก มันเป็นที่ค่าพลังของเราด้วยแหละ โอเค อ่าก็มาเล่นให้ดูเอออะไร มารับได้ ตกลงก็ได้รับได้ห้าก็ห้าก็เอา เออ <laughs> ได้ตังค์นะอ๋อเอาซื้อซื้อแปดอืมได้ได้ได้ ไม่ได้ใช้ไม่ใช้ตังค์จริงใช่ไหมเนี่ย สองดอกมาขายก็เอา สปอร์สะสม อ่าครับก็ประมาณนี้ครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมก็ เดี๋ยวค่อยเก็บมายี่สิบวันก็พอได้อยู่พอสู้พอพอวัดพอโซเวียงนะพอได้หา ครับจากนี้ก็ bye bye ครับ bye bye